สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมาพบกับน้าเอ๋ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวบุรีรัมย์และน้อง
น้องฟ้าค่ะ ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวบุรีรัมย์ค่ะ
ครับก็มาพบกับเราช่วง เช้าไม่เช้าเท่าไหร่แล้วนะเที่ยงสายแล้วครับขอขอใส่หมวกหน่อยครับใส่หมวกนิดหนึ่ง
สายแล้วค่ะ
แต่เริ่มร้อนนะครับ
ใช่แล้ว
มาพบกับเราเนี่ยนะมันต้องมีตัวเด็ดอีกแล้วนะครับหน้าน้าเอ๋มาเนี่ยต้องมีตัวเด็ดเข้าร้านมา
อืม
มาใหม่ๆสดๆเลยนะครับข้างหลังนี้ครับน้องฟ้า
ใช่ ค่ะ
นะ เป็น
เป็น รถ
รีโว่ปีอะไรรีโว่
ปี สองพันสิบแปด ค่ะ
ปีสองพันสิบแปดนะครับอ่าเครื่อง
นะคะ สองจุดแปด ค่ะ
อ่าทำไมเอาเครื่อง สองจุดแปด มารีวิวอ่ะแน่นอนนะครับถ้าเห็นอ่าลักษณะ ทรงเนี่ยรถคอกแน่นอนนะครับเครื่อง สองจุดแปด เนี่ยนะครับ แน่นอนว่าต้องเอาตัวเพลาลอยนะครับมาอ่า มาใส่ในตัวนี้นะครับเพราะว่า มันกำลังเอยอะไรเอยเนี่ยมันพอดีเลยนะครับบรรทุก สี่ห้า ตันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ได้ ไปเลยค่ะ
มาเลยมาเลยเนาะ ก็ เริ่มต้นจากอ่าสีก่อนนะครับสีนี้สวยพี่น้องหากันเยอะนะครับแล้วก็จัดทรงมา ใส่แม็กคู่หน้านะครับอ่าแล้วนี่แม็กอะไรน้องฟ้า
เป็นแม็กเวลค่ะ ห้าก้านนะคะ
แม็ก อ่าแม็กเบล
ใช่แล้วนะคะ
ขอบเท่าไหร่
ขอบสิบสี่ค่ะ
ขอบสิบสี่อ่าให้ดูว่า ขอบสิบสี่อะไรเล่นมุกหรือเปล่า ขอบสิบแปด
ขอบสิบแปด
อ่านะเล่นมุกนิดหนึ่งครับขออภัยนะ อ้าว
เป็นน็อตเลสีแดงแบบนี้เลย
รถเลสีแดงนะครับอ่าตื่นตื่นอ่าตื่นแล้วน้องฟ้า
ใช่ค่ะ ตื่นแล้วค่ะตื่นแล้ว
นะครับ นี่เป็นยางใหม่เลยนะครับยาง อ่าปีสองพันยี่สิบสองเนี่ยยางใหม่เลยนะครับตัวนี้นะคู่หน้านะครับให้ไป ก็เอามาดูที่ตัวรถกันนะครับเดี๋ยว ดีดดีให้ดูนิดหนึ่งอ่ะตากล้องเข้ามาใกล้ๆนะครับจะได้ยินเสียงกองเกงกองเกงนะครับนะว่ามันยังมีความดังความบางอยู่นะนี่ก็ สองจุดแปด นะครับชัดเจนนะ สองจุดแปด นี่ใครก็มาติดได้นะครับแต่ สองจุดแปด นี้ต้องเครื่อง สองจุดแปด จริงๆนะครับอันนี้ก็
อ่า
สองจุดแปด จากโรงงานเลยนะ ที่จับประตูนะเป็นอะไรพี่วะ
เป็นโครเมียมค่ะ
อ่าโครเมียมนะครับเงางามโอ้ยเหลื่อมม่องๆนะครับ
ใช่แล้วนะ เงาวับนะคะ
สวยงามเลยนะ
ใช่แล้ว
อ้าว อ่าเปิดสักนิดหนึ่งนะครับเปิดให้ดูก่อน อันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะแล้วอ๋อนึกว่ากลับบ้านไปแล้ว
ใช่แล้วค่ะนี่ค่ะกุญแจเป็นแบบนี้นะคะ
โชว์โชว์กุญแจหน่อยโชว์ดีดดีดดีดหน่อย
กุญแจเป็นแบบ เอ่อ jackknife key แบบนี้นะคะ
ครับ
นี่นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ
อ่าดีดดีดกุญแจให้ดีหน่อยให้ดูหน่อย
เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตค่ะ ปึ้งนี่ค่ะ
อ่านะครับเช็คในคีย์พับเก็บได้
นะคะ
พยายามพับเก็บนะครับ
พับเก็บได้
ทำไมครับบางทีเราอาจจะใส่กระโปรงกระเป๋าอาจจะหักได้
ใช่แล้ว
แทงนู่นแทงนี่นะครับนะ
ค่ะ ใช่
อ่าโอเค
อ่าเปิดดูด้านในเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน
อ่า
นะอ่ามาดูนี่ก่อนนะครับ
ไม่ดู ไม่ดูค่ะ
ให้แวบๆอ่าตัวนี้ก็ อ่าความบางนะครับ ความดังบางเห็นไหม บางเนาะอ่า เสียงกองแกงกองแกงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นคอกแซมเลดนะครับคอกแซมเลดสวยนะครับ หัวคอกนี่นี่ หัวคอกนี่เป็นเลดนะครับ เรา เน้นความสวยงามนะครับ ส่วนเรื่องความแข็งแรงก็มาที่ตัวนี้นะมาที่ตัวเล็กนะครับ กี่ชั้นเนี่ยน้องฟ้า ยังไม่นับอ่านับเลยครับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบชั้นนะคะ
แล้วก็ยังมีที่เหยียบข้างนะครับ เป็นเลด
ใช่ค่ะ
อีกสองข้างบนข้างล่าง
ใช่แล้ว
นะข้างบนข้างล่างพร้อมเลยนะครับ ตัวนี้ก็เชื่อมมาอย่างดีนะครับ เกล็ดปลาสวยงามแต้มสีกันสนิมให้พร้อมนะ โอเคนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับขอนำเสนอนะ นี่ครับ
นี่ค่ะ
ช่วงนี้แพงมากครับสามหมื่นกว่าแล้วทอง <laughs> นะครับก็เลย
ทองนะคะ
ทำหัวหัวเพลาสีทองมาให้นะครับ
ใช่ค่ะ
พร้อมกับยางกระทะผ่าบรรทุกอะไรพี่ฟ้า
เป็นยางมิชลินนะคะ เป็นยาง เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะคะอันนี้ขอบ
เอ็กซ์ ซีดี ทู
สิบห้า ค่ะ
อ่าทีนี้น้องพี่ฟ้าไม่พลาดแล้วนะครับนะอ่าปี สองพันยี่สิบสอง เลย
ใช่แล้วค่ะเป็นปีใหม่ๆเลย
นะครับ โอ้โห จัดไปเลยนะครับ นี่ทรงนี่กำลังสวยนะครับ เดี๋ยวพอ อ่าเนี่ยตากล้องถอยไปนิดหนึ่งอ่านี่เราจะพยายามไม่ค่อยตัดนะครับเนี่ยถ่ายยาวๆไปเลย พอพี่น้องพ่อแม่พี่น้องไปบรรทุกแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนะ กำลังสวยเลยนะครับ มันจะลงอยู่นิดหนึ่งเอ้ามา มาที่ ที่เด็ดนะครับของเราอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวมาดูช่องล่างดู นี่กันอ้าวนำเสนอตรงนี้ก่อน
ตรงนี้นะคะเรามีค้ำหลบป้ายให้ด้วยนะคะ เป็นสีไทเทแบบนี้นะคะ ออกแนวสีรุ้งสวยงามนะคะ อันนี้นะคะ
ครับ สวยงามถูกใจวัยรุ่นนะ
ใช่ ถูกใจวัยรุ่นวัยสร้างตัว
เอาละเอาเดี๋ยวให้อ่าตากล้องลงก่อนอ่ะคุกเข่าคุกเข่า โอเคนะครับอ่าให้ตากล้องลงมาก่อนเดี๋ยวเราจะว่ากันยาวๆนะครับไปเอาไม้บรรทัดมา
ว่ากันยาวๆ ไม้บรรทัดนะคะ
นะครับตัวนี้นะครับถ้าจะให้บรรทุกกันจุกๆนะครับ ก็ต้องเล่นกันแบบนี้แหละครับนะ เริ่มจากเอ่อเพลาที่เราติดตั้งให้ใหม่แล้วนะครับว่าพี่น้องจะเห็นนะนะเพลาติดตั้งให้ใหม่แล้วนะครับแหนบนะครับ แหนบบนนะแหนบบนเนี่ยจะเป็นแหนบเดิมๆนะครับ อ่าสี่แผ่นนะครับนี่หนึ่งสองสามสี่ นะครับ แล้วก็แหนบล่างเนี่ย แหนบล่างนี่เป็นแหนบหนานะครับแหนบหนาสิบมิลนะครับสองสี่ห้า อ่าหกนะครับแหนบล่างเห็นไหมครับเนี่ยมันต้องจุกๆเลยนะครับแล้วก็อ่า อ่าตรงเตงนะครับนี่ ตรงเตงนี่เปลี่ยนใหม่เป็นตรงเตงพุทธเหล็กนะครับถ้าด้านนี้ถ้าตากล้องเห็นนี่ตากล้องเราก็โอ้โหนะครับนี่นี่กำลังทุ่มเทครับนอนคลืบคลานเลยนะครับนะอ่า จะอาจจะระบีได้ด้วยนะครับโชคนะครับพ่อพี่น้องสาดไปเห็นอยู่เป็นโชคไพ่นะครับ อ่าที่เป็นโชคไพ่เนี่ยก็เวลาที่เรา บรรทุกของบรรทุกหนักเนี่ยอ่า เวลาที่เข้าโค้งเข้าโค้งนะครับมันจะหนึบมันจะเกาะถนนนะครับ อ่า ส่วนกระบะล่างไม่ต้องห่วงนะครับ ดามมาให้แล้วนี่ถ้ากล้องมองไปอ่ะผมจะชี้ไปแล้วกันเนาะ นะครับ ดามกระบะล่างให้พร้อมเลย นะครับคันนี้ เห็นไหมอ่าเห็นมองเห็นกันทุกคน นะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับมาเอารถกับเรารถเพลาลอย นะครับได้เพลาลอยติดตั้งใหม่หัวเพลาสวยๆสีทองเลยนะครับ แหนบบนแหนบแหนบนี่แหนบล่างแหนบหนานะครับสิบมิลแล้วแหนบบนอีกนะครับเนี่ยประมาณเท่าไหร่สิบ สิบแผ่นไหมน้องฟ้านะ
สิบแผ่นค่ะ
อ่าก็ ตรงเตงนี่น่าจะอยู่ประมาณ อ่าหกนิ้วแล้วมั้งครับนะ ประมาณนั้น โอเค ได้นะครับเพลาสวยเพลาสวยนี่เพลาสวยมากนะครับเสื้อเพลาเนี่ย รอยเชื่อมนี่กริบเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวช่วยตากล้องลุกขึ้นหน่อยครับอ่าโอเค นะครับด้านหลังเอาน้องฟ้า
ค่ะ
อธิบายหน่อยมีอะไรบ้าง
ด้านหลังนะคะเรามีคัดท้ายให้ถึงสี่เส้นเลยนะคะคัดท้ายนะคะ
สองสามสี่
แล้วก็มีตัวล็อกหนาเลยนะคะสองชั้นเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ
อ่า สองชั้น อ่าเพื่อความ มั่นคงแข็งแรง
เพื่อความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ มั่นคงนะคะ
ครับ
ได้แล้ว
มีจับท้ายด้วย
มีจับท้ายด้วยค่ะให้ อันนี้เพิ่มความสะดวกสบายนะในการปิดเปิดนะคะ
ครับบรรทุกกันจุกๆนะครับ
ท้าย บรรทุกหนักๆเลยค่ะ
สายวิ่งล่องนี่โอ้ถูกใจเห็นแล้วร้องเลยนะครับเจอจัดทรงแบบนี้อ้าวเดี๋ยวเราไปดูภายในสักนิดหนึ่งครับเดี๋ยวตากล้องตามฝั่งนี้ไปเดี๋ยวน้าเอ๋จะอ้อมไปฝั่งโน้น
ได้แน่นอน ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่าพี่ฟ้ามาฝั่งนี้
โอเคค่ะ
ครับมาดูภายในกันนะครับภายในเนี่ยเบาะนั่งนะครับแยกกันเลยนะแยกกันอิสระเลยนะครับเนี่ย นั่งใครนั่งมันปรับใครปรับมันนะ อ้าว แล้วก็เอาพี่ฟ้าไปไหนแล้ว
อ้าว
อ๋อยังอยู่นะครับ
นะคะ
แล้วก็อ๋อ
จะให้ขึ้นไปนั่งด้วยไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวบังเขานะอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมีช่องเก็บของนี่นี่นี่ทรงนี่คือไม่แตกต่างจากรถแคปเลยนะครับนะ
อ่า
ความคือความสะดวกสบายนะครับมีแน่นอนนะครับเครื่อง สองพันแปด เรามี กับประหยัดนะกับบรรทุกนะขึ้นเราใช้พละกำลังก็กด power mode ไปเลยนะครับส่วน airbag ก็มีพวงมาลัยนะครับตรงหัวเข่านะครับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารสามารถเปิดปิดถุงลมได้เดี๋ยวตากล้องสาดให้ดู นะครับ ไมล์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่น้องฟ้า
โอ้ไม่นะคะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นเอาขอกุญแจหน่อยครับ ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวส่องด้านหน้าให้เห็นเลยค่ะ ไม่ประมาณ
ขอกุญแจครับ
ห้าหมื่นกว่าๆนะคะ
ครับอ่า ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดนะครับ แสนห้าสี่พันนิดๆนะครับเนี่ยประมาณนี้ นะแต่ว่าสภาพภายในนี่สวยผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคันนี้เอาละครับ ไปดูห้องเครื่องกันครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับคันนี้ว่าห้องเครื่องนี่รถก็เข้าใหม่มาแต่ว่าเราก็ได้เอา ไปล้างให้แล้วนะครับจะได้เห็นตากล้องมาดูที่ห้องเครื่องกันนะครับเรามาดูเช็คกันตรงที่ คานหน้าก่อนนะครับนี่มีรอยพับของฝากระโปรงรูกลมไม่เบี้ยวนะครับมี L มี R พร้อม นะครับด้านบนเสยกล้องขึ้นไปครับ นะครับสติกเกอร์ ระบบอากาศออยู่พร้อมนะครับรอยเม็ดอาร์คจากโรงงานนะครับ ซีลนะครับตรงแนวเลยครับเล็บจิกเข้าอันนี้ฝากระโปรงเดิมก็มีเก็บทรงเก็บสีมาบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แผ่นเพจ นะครับแนบสนิทติดกับตัวรถไม่มีแกะไม่มีแงะ นะครับเดี๋ยวเรา จะให้น้องฟ้าเนี่ยไปสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องหน่อยครับเอาน้องฟ้าไปครับ เอาลองสตาร์ทเลยครับโอเค ครึ่งแล้วนะครับสตาร์ทครึ่งสตาร์ทไม่ยากนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องดู ว่ามีเยอะมีแรงเอาเอาเร่งเครื่องหน่อยครับเร่งเร่งเครื่องหน่อย ให้พ่อแม่พี่น้องที่ ดูอยู่ได้ยิน เก็บยาวครับเก็บยาว โอเคครับเสียงเครื่องเพราะนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยครับ อ่ะเมื่อกี้นะครับไปดูเครื่องแล้วเริ่มแกะอ่าขอบประตูให้ดูนะครับว่า อ่ารถคันนี้มันเดิมจริงๆนะครับดูรอยเม็ดอาร์คนะครับนี่มาไล่มาเลยครับนะสวยพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนี่ยถ้าเกิดว่าไปซื้อรถจากเจ้าของโดยตรงก็แกะดูได้นะครับก็ขออนุญาตเจ้าของเขาก่อนนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ เอาละครับเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยให้ดูกันไปหมดแล้วนะครับ อ่า ก็ให้ท่านตัดสินใจเอาเองนะครับว่า มันคุ้มไหมมันดีไหมอันนี้เรามาเริ่มต้นก่อนที่ราคา
ใช่ค่ะ ราคาของเขาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ
อ่าห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทพอฟังไหมเป็นอ่ารถที่ใส่คอกใส่เพลาลอยมานะครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
นะ ตัว สองจุดแปดปี
ใช่แล้วค่ะ ปี สองพันสิบแปดค่ะ
อ่าโอเคทีนี้เพื่อนพ่อพี่น้องที่อยากจะจัดไฟแนนซ์ดาวเท่าไหร่ครับ
ดาวเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
อันนี้หมายถึงว่าต้องมีเครดิต
ต้องมีเครดิตดีค่ะ
มีประวัตินะ
ใช่แล้ว
ถ้าเกิดไม่มีประวัติการผ่อนอะไรมาก่อนเลยเนี่ยยกหูโทรหาเรานะครับสอบถามกัน
ใช่ค่ะ ได้
อ่าผ่อนเท่าไหร่ครับตอนนี้
ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ครับอันนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ออกรถภายในเดือนเมษายนนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่ว่าท่านจะดาวเท่าไหร่นะครับ ถ้าท่านที่สนใจนะครับอยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรืออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรืออยากจะวิดีโอคอลหรืออยากจะนัดหมายมาดูรถ
ใช่แล้ว
โทรมาได้ที่เบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง สี่เก้าเก้า เก้าศูนย์สี่สี่ และ ศูนย์เก้าหก เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าแปด ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าผมและน้องฟ้านะครับพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามทาง YouTube
ใช่แล้วค่ะ
รบกวนกด
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะคะ เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารของเรานะคะ และโปรโมชั่นต่างๆนะคะ
ครับและเป็นได้เป็นกำลังใจให้พวกเรามีชีวิตอยู่ต่อไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับสำหรับวันนี้ผมและน้องฟ้านะครับก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่ดูช่วงนี้แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านช่วงสงกรานต์ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย
ได้แล้วค่ะ ใช่
มีความสุขกันทุกท่านนะครับ
นะคะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ